สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดียามบ่ายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านโมเดิร์นกลางนานะครับพิกัดบ้านน้ำเหมืองน้อยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้มีการงานเพิ่มนะครับ คือมีการมุงหลังคานะครับ เพิ่มมา ครับเดี๋ยว ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นเชิงชายนะครับ เดี๋ยวรอสักพักมุงแผ่นหลังคาเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน กับวันนี้ค่าใช้จ่าย ในส่วนของแผ่นหลังคาเพิ่มเข้ามา จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของค่าของเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ครับ ที่หน้างานช่างโวนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นกลางนา EP นี้พบกันเป็น EP ที่ 6 นะครับ อัปเดตตามอัปเดตบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ เป็นบ้านเสา 12 ต้นนะครับ เนื้องานตอนนี้ ตั้งเสา 9 ต้น แล้วก็ทำโครงหลังคาวันนี้จะทำการมุงหลังคานะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเดินเชิงชายอยู่ครับหลังจาก ติดเชิงชายเสร็จเราก็จะทำการมุงกันแล้วนะครับ นี่ครับในส่วนของแผ่นมุงนะครับ เป็นเมทัลชีทนะครับเจ้าบ้านก็สั่งเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ที่ความยาว 9 เมตรจำนวน 18 แผ่นนะครับ ครับนี่ครับเป็นสีดำนะครับเมทัลชีทสีดำครับ ซึ่งก็จะทำการตัดกับเชิงชายสีสักทองนะครับ นี่ครับ บางท่านอาจจะถามว่าเอาหลังคา3 สเต็ปทำไมแผ่นถึงสั่งมา 9 เมตร คือตรงนี้ เจ้าบ้านถามช่างว่า บ้านกว้างเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่ก็สั่งตัดมาเลยครับ โดยที่ยังไม่ได้ดูว่าหลังคามีกี่สเต็ปครับ ตรงนี้ก็เลยจะทำให้ เกิดการ งานเพิ่มนะครับ งานงอกแมนบอซังโว ครับในการตัดแผ่นนะครับ ครับพูดถึงเรื่องมุงหลังคานะครับ มุงแผ่นเมทัลชีทนะครับ ก็ให้ความรู้ FC กันนิดหน่อยนะครับ ให้ความรู้ทุกท่านกันนิดหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการมุงเอง มีงานเล็ก ๆ ต้องการมุงเองนะครับ ขั้นตอนการวางแผ่นนะครับ ก็ นี่ครับจะวางท่าไหนก็ได้นะครับ ขอ อย่าวางด้านข้างล่างขึ้นมานะครับ ครับคือลักษณะนี้จากนั้นก็มันมีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งที่ตรงนี้ห้ามพลาดนะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ครับตรงนี้เขาเรียกว่า ลิ้นรองน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่ล่างตลอดนะครับสมมติว่าเราวางแผ่นยิงสกรูไปแล้วเรียบร้อย ยิงลงแปแล้วเรียบร้อยพอแผ่นต่อไปนะครับแผ่นต่อไปต้อง มีลักษณะ อย่างนี้ครับคือแผ่นที่เข้ามาครอบต่อไปต้องครอบลักษณะนี้นะครับ นี่ครับคือตัวนี้อยู่ด้านบนให้ลิ้นรองน้ำฝนอยู่ข้างล่างนะครับ เราจะมุงไปในลักษณะไหนก็ได้คือขอให้อยู่ในลักษณะของ ลิ้นรองน้ำฝนนี่อยู่ข้างล่างนะครับนี่ครับ อย่างนี้เป็นอันว่าใช้ได้น้ำไม่รั่วนะครับครับนี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับให้ทุกท่านได้นำไปใช้กันสำหรับท่านที่ทำเองนะครับมุงห้องน้ำมุงงานเล็กๆ4แผ่น5แผ่นอยากจะทำเองก็วางแผ่นให้ถูกนะครับ หลังคาใช้เมทัลชีทสีดำนะครับทุกท่านครับ เป็นสีดำตัดกับเชิงชายสีสักทองนะครับ ก็ งานที่ออกมาก็สวยงามนะครับเห็นไหมครับ สีดำครอบดำนะครับตัวนี้เป็น เมทัลชีท นะครับเบอร์30นะครับเจ้าบ้านซื้อมากันครับ ตอนนี้ช่างก็มุงเสร็จเรียบร้อยใส่ครอบข้างเรียบร้อยนะครับช่างก็กำลังติดสีข้างที่เหลือนะครับใน ฝั่งทางโน้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ครับเมทัลชีทเจ้าบ้าน ก็ซื้อมาทั้งหมด 18 แผ่นนะครับแผ่นละ 9 เมตรนะครับโดยที่เจ้าบ้านสั่งเข้ามาก่อนที่ช่างจะมาทำโครงหลังคานะครับ ก็เลยทำให้ พอขึ้นหลังคาแล้วมันเป็นหลังคาเป็น3 สเต็ปช่างก็ทำการตัดนะครับตัด แยกขึ้นไปมุงตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นบ้านหลังคา3 สเต็ปนะครับ ครับก็ทบทวนกันนิดหน่อยนะครับ หน้าบ้านกว้าง9 เมตรนะครับแบ่งออกเป็น2ล็อกนะครับ ล็อกละ4 เมตร 50นะครับนี่ครับ แล้วก็จากนั้นก็ยื่นหลังอีก2ล็อกล็อกละ4 เมตรนะครับก็ เป็น8 คูณ 9 เมตรอันนี้เป็นตัวบ้านหลักนะครับยังมีระเบียงยังไม่ขึ้นนะครับ ครับให้ทุกท่านได้ดูกันครับเนื้องานวันนี้อยู่ที่ มุงหลังคานะครับ ตั้งเสาทำโครงหลังคามุงหลังคาเรียบร้อยเทคานร่างคานคอดินเรียบร้อยนะครับ ก็ นี่ครับงานคานเรียบร้อยจากนั้นเจ้าบ้านก็ก่ออิฐขึ้นมา2ก้อนเพื่อที่จะเทคานบนแล้วก็ทำการอัดดินทำการเทพื้นในคลิปต่อไปนะครับ ครับมาดูในส่วนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากคลิปก่อนตั้งเสาทำโครงหลังคาทำคานตอนนั้นเจ้าบ้านจ่ายไป 60,000 บาทนะครับในส่วนของค่าของไม่รวมค่าช่างนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของค่าแผ่นนะครับ18แผ่นแผ่นละ9เมตร ความยาวรวมก็อยู่ที่162เมตรเจ้าบ้านซื้อมาในราคาเมตรละ125 บาทก็ใช้จ่าย ไปในส่วนนี้ 20,000 กับ250 บาทนะครับในส่วนของ แผ่นหลังคานะครับ ครับนี่ครับช่างก็กำลังปิดสีข้างกันนะครับ กำลังปิดสีข้างกันสำหรับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็เป็นขอบข้างความยาว4 เมตร 10นะครับเจ้าบ้านก็ซื้อเข้ามา12แผ่นนะครับความยาวรวมก็อยู่ที่49 เมตรนะครับเมตรละ125นะครับ ในส่วนนี้เจ้าบ้านก็จ่ายไป 6,150 บาทนะครับ ครับจากนั้นก็เป็นในส่วนของสกรูนะครับ ที่เจ้าบ้านสั่งเข้ามานะครับในส่วนของการมุงหลังคานะครับสกรู500ตัวตัวละ2 บาท 50 สตางค์นะครับก็ใช้จ่ายในส่วนของสกรูไป 1,250 บาทนะครับ นี่ครับก็ออกมาสวยงามนะครับหลังคา3 step นะครับ step แรก เทลงด้านข้างลาดเอียงลงด้านข้าง แล้วก็ step ที่2เทลาดเอียงลงด้านหลัง แล้วก็ step ที่3ก็ ลาดเอียงลงด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นหลังคา3 step เนื้องานตอนนี้มุงหลังคาเรียบร้อยนะครับ ก็จากนั้นเจ้าบ้านก็ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับที่เจ้าบ้านสั่งเข้ามาก็ มีบล็อก 1,100 ก้อนนะครับก้อนละ6 บาท ก็เป็น 6,600 นะครับที่เจ้าบ้านจ่ายเข้ามานะครับจากนั้นก็เป็นทรายรวมแล้วก็5คิวคิวละ450ก็เป็นเงินอยู่ที่ 2,250 นะครับจากนั้นก็เป็นปูนก่ออีก20 ถุงนะครับ ปูนก่อก็ตอนนี้ อยู่ที่ถุงละ140 บาทนะครับก็เป็นเงิน 2,800 นะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในตอนนี้คือ เพิ่มขึ้นมาอีก 47,800 บาทนะครับจากค่าใช้จ่ายเดิม 60,000 นะครับ รวมแล้วตัวเลขกลมๆนะครับคิดเป็นตัวเลขกลมๆตอนนี้ บ้านโมเดิร์นกลางนานะครับหลังคา3 step ตามเนื้องานนะครับหลังคา ตามเนื้องานนะครับหลังคา3 step ก็ใช้จ่ายไปแล้ว 110,000 นะครับครับไม่รวมค่าช่างนะครับเพราะว่าตรงนี้ช่าง คิดราคาเหมานะครับ เหมาจบหลังนะครับ ครับแต่ถ้าถามว่าราคาการ ตั้งเสายกโครงมุงหลังคาเท่าไหร่นะครับถ้าคิดตามสภาวะตลาดปัจจุบันนะครับตั้งเสาก็อยู่ที่ ต้นละ 1,500 นะครับ 1,500 1,800 2,000 นะครับหรือว่า ในการทำโครงหลังคาหรือว่ามุงหรือว่าคิด รวมกันเลยนะครับ ทั้งตั้งเสาทำโครงหลังคาแล้วก็มุงตอนนี้ก็อยู่กันที่ประมาณตารางเมตร ถ้าคิดตารางเมตรนะครับตารางเมตรละ450 บาทนะครับครับนี่สำหรับท่านที่กำลังมองหาช่างนะครับ ครับที่จะเข้าไปทำบ้านนะครับ สำหรับหน้างานตรงนี้ก็เป็นของช่างโบนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการสอบถามเรื่อง งานทำบ้านงานปูนนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ช่างโบนะครับที่เบอร์โทร 0887281521 นะครับติดต่อกันเข้ามาสอบถามช่างโบได้นะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าบ้านนะครับที่ อนุญาตให้ทางเราได้เข้าถ่ายทำนะครับเป็นบ้านของคุณกองมณีเตาปิ้งย่างนะครับก็ทำธุรกิจทำเตาปิ้งย่างนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับรับส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับ 0984027715 นะครับ ครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ จ่ายกันไปแล้ว 110,000 นะครับในส่วนของค่าของ เป็นโมเดิร์นกลางนาครับตอนนี้เพิ่งขึ้นเสาตัวบ้านหลัก9ต้นนะครับ ยกโครงมุงหลังคาเรียบร้อยเป็นหลังคา3 สเต็ปหลังคาเมทัลชีทสีดำนะครับ ตัดด้วยเชิงชายสีสักทองนะครับ ครับให้ได้ดูกันนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่องตาอ๊อด for fun แล้วก็กดกระดิ่งให้ตาอ๊อดด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนครับพบเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ